ระบบ POS คือสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าคุณกำลังเปิดร้าน หรือกำลังวางแผนจะเปิดร้าน สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ ระบบจัดการหน้าร้านที่ช่วยให้การขายและการบริหารงานง่ายขึ้น ซึ่งวันนี้เราจะพามารู้จักกับระบบ POS หรือหลายคนรู้จักกันว่าระบบคิดเงินว่าคืออะไร และทำไมถึงสำคัญกับร้านค้ายุคนี้ค่ะ POS ย่อมาจาก Point of Sale เป็นระบบที่ช่วยให้ร้านค้าจัดการการขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการคิดเงิน ออกใบเสร็จ จัดการสต็อก ไปจนถึงการดูยอดขายแบบเรียลไทม์ พูดง่ายๆ คือเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เจ้าของร้านประหยัดเวลา ลดความผิดพลาด และรู้ทุกความเคลื่อนไหวของร้านแบบทันที ฟีเจอร์หลักของระบบ POS แบ่งเป็น สาม ส่วนใหญ่ๆ หนึ่ง คิดเงินและออกใบเสร็จอัตโนมัติ แค่สแกนบาร์โค้ดหรือกรอกรหัสสินค้า ระบบจะรวมราคา คิดภาษีหรือส่วนลดให้อัตโนมัติ และออกใบเสร็จได้ทันที ไม่ต้องคำนวณเองให้ยุ่งยาก สอง จัดการสินค้าคงคลังแบบเรียลไทม์ ทุกครั้งที่ขายสินค้า ระบบจะหักสต็อกให้อัตโนมัติ เราสามารถเช็คได้เลยว่าสินค้าคงเหลือเท่าไหร่ มีของพอไหม ต้องสั่งเพิ่มเมื่อไหร่ แบบไม่ต้องมานั่งนับเองให้เสียเวลา สาม สรุปยอดขายรายวันอัตโนมัติ จบวันระบบจะรวมยอดให้เลยว่า วันนี้ขายอะไรไปบ้าง ได้ยอดขายเท่าไหร่ มีกำไรไหม ช่วยให้เราตรวจสอบการขายได้ง่ายขึ้น และวางแผนต่อไปได้อย่างแม่นยำ ทำไมร้านค้าถึงควรมีระบบ POS เพราะ POS ไม่ได้แค่ช่วยให้ทำงานเร็วขึ้น แต่ยังช่วยให้เจ้าของร้านมองเห็นภาพรวมของร้านได้อย่างชัดเจนมากขึ้นด้วย เช่น ตรวจสอบการทำงานของพนักงาน วางแผนสต็อกสินค้าให้พอดี วิเคราะห์ยอดขายและปรับแผนได้ทันที สรุปเลยก็คือ ถ้าอยากให้ร้านค้าของคุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีข้อมูลแม่นยำ และพร้อมเติบโตในยุคที่แข่งขันกันเรื่องบริการและความเร็ว ระบบ POS คือสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยค่ะ ลองศึกษาระบบให้เหมาะสมกับร้านตัวเองดูนะคะ เพราะระบบดีๆจะช่วยให้ร้านโตไว ลูกค้าประทับใจแน่นอน และถ้ายังไม่มีตัวเลือกในใจ ลองพิจารณา MultiOne ไว้เป็นอีกทางเลือกได้เลยนะ ใช้งานง่าย ฟังก์ชันครบ มีให้ทดลองใช้ฟรีด้วยนะ สนใจติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ